ครับผม นายสมเด็จบุญมาลีครับ อายุ 70 ปีแล้วครับ อาชีพค้าขายยกของหนักๆทุกวัน ลูกสาวซื้อน้ำตัวนี้มาให้กินกันเลยดื่มมาเป็นปีๆแล้วครับ เรื่องหัวเข่าเรื่องเอวเรื่องต้นคอนี่ปวดมากสมัยก่อน ตั้งแต่อายุ10 กว่าปีเลย17 18 ปีอะขับรถ10 ล้อมาตลอดเลย มุกดาหารกรุงเทพเชียงใหม่กรุงเทพเชียงใหม่กุลกเนี่ยขับไปมาหมดแล้ว แต่มันปวดหัวเข่านี่แหละสำคัญหัวเข่ากับต้นคอ มันปวดมากเลยหัวเข่าเลยเวลามันปวดปวดมาเนี่ยมันบวมแดงเลย แรกๆมันก็ปวดหัวเข่าเป็นกรดไหลย้อนเป็นโรคเกาต์เดินลำบากค่ะ ก็เลยลูกสาวซื้อน้ำตัวนี้มาให้กินกันเลย หายทุกสิ่งทุกอย่างแล้วตอนนี้ไม่ปวดขาไม่เจ็บเข่าแล้วครับมันไม่เป็นกรดไหลย้อนแต่ก่อนแถวๆนี่ก็มันบวมๆเดี๋ยวนี้ก็มันเหี่ยวลงแล้วดีแล้วค่ะสุขภาพดีขึ้นเยอะ ก็ดีขึ้นนะดีเนี่ยดีแล้วเดินไปไหนมาไหนขับรถเองได้อะสายตาก็ดีเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใส่แว่นแล้วครับ ตื่นจากที่นอนมาตอนเช้าอะนะ ให้ดื่มเนี่ยสัก2 ขวดหรือขวดหนึ่งก็ได้ตื่นมาน้ำไม่ต้องแช่เย็นครับน้ำธรรมดาธรรมดาเนี่ยน้ำธรรมดาเนี่ยไม่ต้องเย็นน้ำ WBP น้ำด่างเนี่ย ดีที่สุดครับมันจะระบายท้องเราอย่างดีเลยเช้าๆอ่ะร่างกายจะได้แข็งแรงเหมือนผมเนี่ย70 ปีแล้วครับ